ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยเสียง เสียงของรถราบนถนน เสียงของโทรศัพท์ที่ดังขึ้นทุกครึ่งชั่วโมง เสียงของการเปรียบเทียบในใจ เสียงของความคาดหวังจากคนรอบตัว มีเพียงเสียงหนึ่งที่เงียบที่สุด แต่สำคัญที่สุด และเสียงนั้นคือเสียงจากจิตใต้สำนึก มันเป็นเสียงที่ไม่พูด แต่นำทาง ไม่เร่ง แต่แน่นนิ่ง ไม่อวด แต่รู้ลึก เสียงของจิตที่ถูกลืม เราต่างเติบโตมาด้วยการถูกฝึกให้ฟังเสียงจากภายนอก เสียงของพ่อแม่ ครู อาจารย์ สังคม เสียงของโฆษณาที่บอกว่าเรายังไม่พอ เสียงของโลกที่บอกให้เราต้องรีบ ต้องสำเร็จ ต้องมีมากกว่าเดิม เสียงเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่มันดังเกินไป ดังจนเราหลงลืมว่า ยังมีเสียงหนึ่ง อยู่ลึกในใจ ที่เงียบ แต่นุ่มนวล ที่เรียบง่าย แต่นำทางได้อย่างแม่นยำ จิตใต้สำนึกคืออะไร ในทางจิตวิทยา จิตใต้สำนึกคือคลังแห่งความทรงจำ ความเชื่อ ความรู้สึก ที่สะสมอยู่ลึกที่สุด แต่ในทางธรรมะ จิตใต้สำนึกอาจคือกระแสของจิตเดิมแท้ ที่ยังไม่ถูกกิเลสปกคลุม พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตนั้นผ่องใสโดยธรรมชาติ แต่เศร้าหมองเพราะอาสวะที่จรมาภายหลัง เสียงกระซิบจากจิตใต้สำนึก จึงไม่ใช่เพียงข้อมูลเก่า แต่คือแสงแห่งปัญญาเดิมที่ยังอยู่ แม้เราจะหลงลืมมันไปนาน ยามที่ใจเราสงบ เสียงนี้จึงเริ่มปรากฏ เคยไหม อยู่ดีๆก็รู้สึกบางอย่างในใจ แม้ไม่มีเหตุผลชัดเจน แต่ใจรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ แม้ไม่มีใครบอก แต่ใจรู้ว่า ควรหยุด หรือควรไปต่อ เสียงกระซิบนี้ไม่ใช่เสียงของอารมณ์ แต่มาจากความนิ่ง มาจากการตื่นรู้ มาจากปัญญาที่ไร้คำอธิบาย ทำไมเราจึงมักไม่ได้ยิน เพราะเราเร่งรีบเกินไป คิดเยอะเกินไป กลัวผิดพลาดเกินไป ฟังเสียงคนอื่นมากเกินไป เสียงจิตใต้สำนึกจึงค่อยๆแผ่ว จนเรานึกว่ามันไม่มีอยู่จริง ทั้งที่ในความเป็นจริง มันยังอยู่ แค่ถูกเสียงของโลกภายนอก กลบไปหมดแล้ว วิธีฟังเสียงจากจิตใต้สำนึก หนึ่ง อยู่กับความเงียบ หาเวลาสั้นๆในแต่ละวัน เพื่ออยู่นิ่งๆ ไม่ต้องพยายามทำอะไร แค่ปล่อยให้ทุกอย่างเบา ความเงียบคือเพื่อนของจิตเดิมแท้ สอง หยุดตัดสิน เสียงจิตใต้สำนึกมักถูกกลบด้วยความคิดว่า มันไม่ถูก มันไม่ดีพอ จงฟังด้วยใจเปิด ไม่ใช่หูที่ตัดสิน สาม ฟังแบบไม่รีบ ไม่ต้องพยายามแปลความเสียงนั้นทันที แค่สังเกต สัมผัส และรับรู้ เหมือนเราฟังเพลงที่ไม่มีเนื้อร้อง แต่ก็สัมผัสได้ถึงอารมณ์ในทำนอง เสียงที่กลับมาเมื่อเรากลับมาหาตัวเอง หลายคนใช้เวลาครึ่งชีวิต ไปค้นหาคำตอบภายนอก สุดท้ายก็พบว่า สิ่งที่เราตามหา คือความสงบจากภายใน และจุดเริ่มต้นของความสงบนั้น คือการหันกลับมาฟัง เสียงที่เราเคยละเลยมานาน ตัวอย่างของเสียงกระซิบที่เปลี่ยนชีวิตคน มีหญิงคนหนึ่ง ลาออกจากงานที่มั่นคง ทั้งที่ไม่มีแผนสำรอง เพราะเสียงในใจบอกว่า นี่ไม่ใช่ทางของเรา ไม่นานเธอกลับพบสิ่งที่ใช่ และได้ใช้ชีวิตที่ตรงกับหัวใจ มีพระอาจารย์รูปหนึ่งเล่าว่า ครั้งหนึ่งท่านจะเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อโปรดญาติโยม แต่ก่อนออกเดินทาง จิตกลับกระซิบว่า อยู่ที่นี่เถิด ท่านเชื่อในเสียงนั้นจึงยกเลิกแผน ปรากฏว่า รุ่งเช้าเกิดอุบัติเหตุใหญ่บนเส้นทางนั้น เสียงนั้นจึงไม่ใช่เพียงสัญชาตญาณ แต่คือปัญญาที่ลึกเกินเหตุผล เสียงนี้อาจคือพุทธะในตัวเรา พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้เราเชื่อตามท่านอย่างเดียว แต่สอนให้เราตื่นด้วยตนเอง และเสียงจิตใต้สำนึกนี้ คือสิ่งที่ช่วยปลุกเรา ให้รู้เท่าทันความหลง ให้หยุดการวิ่งตามโลก ให้เดินกลับมาที่ใจ ที่แท้จริง ธรรมะ ไม่ใช่เสียงอึกทึก ธรรมะคือเสียงกระซิบจากใจที่ตื่น ใช้เสียงนั้นนำทางชีวิต เสียงจากจิตใต้สำนึกจะพาเราไปในทางที่สงบ แม้บางครั้งไม่ใช่ทางที่ง่าย ไม่ใช่ทางที่คนอื่นเข้าใจ แต่มันคือทางที่ใจไม่ฝืน ใครที่ตามหาทางของตนเอง ลองหยุดทุกเสียง และฟังเสียงเงียบๆในใจดูอีกครั้ง เราต้องการแค่ ฟังให้เป็น เสียงจากจิตใต้สำนึก คือเพื่อนแท้ที่อยู่กับเรามานาน แต่เรามักวิ่งหนีมัน ด้วยความคิด และความกลัว หากคืนนี้ คุณได้อยู่เงียบๆกับตัวเอง ลองหลับตา วางทุกบทบาทลง ปล่อยใจให้ลอยนิ่งๆ แล้วฟังเสียงนั้นดู มันอาจกระซิบว่า เธอไม่ต้องพยายามมากขนาดนั้นหรอกนะ เธอไม่ผิดอะไรเลย แค่เธอเป็นตัวเอง ก็เพียงพอแล้ว หรือบางครั้ง มันอาจแค่ส่งความเงียบมา เพื่อบอกว่า พอแล้ว พักเถอะ เสียงที่เราเคยละเลยอาจคือเสียงของธรรมะ เสียงที่ไม่ดุ ไม่บังคับ แต่พาเรากลับสู่ความสงบอย่างแท้จริง ขอให้คุณได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง และใช้มันนำทางชีวิต อย่างเบาสบายและมีสติในทุกวัน ขอบคุณที่รับฟังช่องกระแสธรรม ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ